โกลเด้นฮอร์นรุ่น หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ สองคันเหมือนเดิม
สาธิตอยู่ในไห้เบิ่งบ่ครับ
ฝนตกเละครับลงบ่ได้ <laughs> อีพอซื้อคันหนาแล้วสิลงให้บัดนี้
จัดไปครับจัดไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้เฮามาส่งรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น หกเจ็ดศูนย์ อีกแล้วครับ อยู่บ้านคำแค้นตำบลคำสังเทียงอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นคันที่สามลูกค้าเพิ่นโทรหามื้อเช้านี่เพิ่นเห็นสองคันแรกที่มาส่งแล้วเพิ่นว่ามันใช้ดีปะนะ มื้อนี้เฮามาส่งรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์สองคันเหมือนเดิมครับสองคันเช่นเคยนะครับก็เลยอยากสั่งมาใส่ร่องเบิงลูกค้ากับปลูกมันด้วยกันแหละครับจังน้อยจังไปชมกันกับการทำงานของเจ้า หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ คันนี้ว่าสิทำงานได้มีประสิทธิภาพดีทำใดเพราะว่ามาตอนสองคันแรกนะครับก็คือบริษัทสาธิตนะครับฝนตก
สาธิตอยู่ในไห้เบิ่งบ่ครับ
ฝนตกเละครับลงบ่ได้ <laughs> อีพอซื้อคันหนาแล้วสิลงให้บัดนี้ นะครับก็คือคันที่สามนี่ก็คือน่าจะได้ลงแปลงเลยครับเพิ่นเบิ่งแล้วกระทั่งที่ไปนั่นปลาครับปลา บุกปลาฟ้าดงไปอีกคือเก่าแล้วครับบัดนี้ <laughs> ไปทางพุ่นมาครับนี่มาทับพ่อดีกว่า Let's go เดี๋ยวเสียให้เบิ่งงามๆบ่เสียเวลาดอก
จัดไปครับจัดไป
ไป ไปพุ่นมาเอาพุ่นนะ เอาใส่ เอากลางๆมันมันจะไปฆ่าต้นไม้ ยางมันสุดเลยพ่อยางมันสุดเลยยางสุดเลย อ่า พ่อพ่อ การที่ใส่ชุดพ่นดินที่ถูกต้องต้องยางละนี่นะครับตอนที่ยางกับหลังนี่คือแนะนำตอนที่เขาใส่ใบสาดดินยกร่องเพื่อยังยกร่องนี่ยางกับหลังก็คือไม่จะสาดเนื้อดินอุ้มดินในหลายกว่านะครับเบสิกหรือหลักการของมันนะครับพรวนดินต้องยางแบบนี้เลยยางง่ายครับผม หญ้าอยู่ข้างหลังแปลงกบหมด อ่า นี่แหละครับขั้นตอนก็มีสองขั้นตอนโอ้เปรียบเทียบเนี่ยไอ้ตากล้องจากเฮ็ดก็บ่เฮ็ดน่ะนะ เห็นได้พ่อโอเคบ่
สิบ่ได้จ้ะบ่
อันที่บ่ได้อยู่ว่าพอดี <laughs> แล้วแต่ผู้ผู้ใส่เด้ผู้เฮ็ด ใครก็ไปจ้างคนเสียแล้วเติบหนึงพุ่นน่ะ
อุ้ย
ข้าวเดียวได้แล้วยางก็โตโตโตข้าวเดียวยาพ่อหลายปานนี้บ่อยู่อยู่หันให้ของเจ้าของ
บ่หลายปานนี้
เดี๋ยวนี้มันเริ่มสิเอาบ่ทันแล้ว
อ๋อนี่เขาเจ้าข้าวปลาสวายอยู่
อืม ของเราครับผมสำหรับคลิปบ้านคำแช่นนะครับตำบลคำสั่งเทียงอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮากะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ฝากกด ติดตามกดไลค์ ให้แน่นะครับหรือที่เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube เกษตรพอดีก็ได้ครับผมหรือที่ติดต่อทางแฟนเพจ Facebook เกษตรพอดีหรือแอดไลน์เกษตรพอดีนะครับส่วนเบอร์เซลล์อยู่ใต้ลิงก์ครับผมกับเบอร์บริษัทอยู่ใต้ลิงก์ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับคลิปลงทุกวันพุธของสัปดาห์เปิดชมได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เซลล์ตั้มก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม